มันถึงเวลาแล้วที่เราจะจัดทีมฟูลตำนานทั้งทีมไม่ว่าจะตัวสำรองกองหน้ากองหลังทุกวัยทุกช็อตแต่เหลือเพียงตำแหน่งเดียวก็คือผู้รักษาประตูนะฮะ จะเอาเป็น ดาวิด DKR นะครับผม ก็ ตัวนี้ ถือว่าโหดจัดเลย อันนี้ถ้าใคร ไม่เคยเล่น แนะนำลองดูนี่ โหดเปล่า เล่นตัวนี้ตัวเดียวจนไม่มีผู้รักษาประตูอื่นในทีมนะฮะ โอเควันนี้มาลองดู ฟูลตำนานทั้งทีมนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ากองหน้าเราไม่ฟิตว่ะ เอาเป็นหลุยส์ซัวเรส กับตัวนี้แล้วกัน ขอตำแหน่ง CF หมด แต่ทีมฝ่ายตรงข้ามตะกี้แวบแวบค่าพลัง 3,200 นะฮะท่านผู้ชมเกมนี้มันแน่นอนบอกเลยว่ามันแน่นอนนะฮะ รอติดตามกัน ว้าว กระเลบเบล เข้มว่ะ จังหวะนี้ เอาเรื่องแน่ท่านผู้ชม โอ้โห เราต้องทำดีๆละเซตดีๆละ ดาวิดเบคแฮมอยู่ไหนอะลงมาช่วยก่อนไหมเมสซี่เอาไว้ลงครึ่งหลังนะ ซิโกเอาไว้ปั่น ต้องจับ ไม่งั้นไม่ผ่านนะไม่งั้นตายนะตายห่าเลยนะ กองหน้าเขามีทั้งลุงเมนิเก้ด้วยแล้วก็อะไรตะกี้ไม่ทันดู คงต้องวกกลับไปดูละ โอเคมีอะไรด้วยวะ ลุมเมดิเก้เนมาเมสซี่ดาวิดเบคแฮม แฟรงค์แลมพาร์ด โอ้ยจูดวิลลิงแฮมโอเคหมดเวลา แป๊บหนึ่งนะทุกคนขอไปหยิบน้ำก่อนเฮ้ยมันเล่นเลยว่ะเอาเลยดิ
El rojo, color predominante, si no es que el único en las cuatro esquinas del Old Trafford.
เอาเลยดิ โอเคขอหยุดเกม ก่อน ขอไปหยิบน้ำแป๊บหนึ่ง
Oficialmente es el terreno más grande en
โอเค มาดิ เอาให้ชัวร์ เกมนี้มันแน่บอกเลย
Ahí está para interceptar ese saque.
เฮ้ย กูบุกฝั่งไหนวะลืมไปเลยเนี่ย โน่นยาวไปให้เบคแฮมมงได้เปล่ามงไม่ได้อยู่ที่เนมาครับผมเนมา
Beckham está bien situado para escaparse.
เลี้ยงได้เปล่า ดอกบอลมาจังหวะนี้
Se impone.
เฮ้ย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 
Un pase sin ton ni son, muy malo.
เฮ้ยพ่อหนุ่ม อย่ามาแรงแถวนี้แลมพาร์ดว่าไงเปิดมาแต่ไม่มีใครเอาบอลนะท่านผู้ชม
Pase al hueco. No se cruzó de Habrá que jugada, había gente esperando en el interior.
ออกข้างไปอีกฝั่งหนึ่งเลย เฮ้ยทำไมมันค้างๆวะ บอลเป็นของเรา นะ
Me podrán acusar de parcial, de nuevo, pero creo que Giuliano Belletti jugará un papel clave en este encuentro.
ยุดปั๊บ โอ้ฮ่าฮ่า เลย คิด ว่า
Él es definitivamente el tipo de jugador que le gusta a usted, doctor.
จะรอให้ มันเติมขึ้นไปแล้วก็ แทงอะไรอย่างนี้ไง
Es muy competente en la defensa y sin ser un jugador que se destaque mucho,
เจอเมสซี่ล่อว่ะ
tiene una excelente salida por las bandas y es un fuerte enlace como pasador.
เมสซี่ได้ปั่นเบา จังหวะนี้แต่
Es muy bueno a la hora de sumarse al ataque, siendo por naturaleza todo un muro defensivo.
เราดักได้นะฮะ โอเค
Me parece un excelente futbolista.
ไปแล้ว ย้องลงมาทีล่ะ มันคือโบมาทีล่ะ
Makelele.
โอ้ย
Servicio a la izquierda.
เฮ้ยเนี่ยมา มึงเล่น skill อยู่งั้นแหละ
Levanta la mirada. ¡Se escapó!
กูก็ไม่เอาได้อะ
Beckham es un pase espantoso.
เฮ้ยเนี่ยมาดักได้ double touch แต่ไม่ผ่านนะครับท่านผู้ชมเรา ได้สวนนะโซเลสแทงลง
La defensa terminó imponiéndose, pero fue todo un reto, sin lugar a dudas.
มา ซิโกว่า ไง double touch ทีนึงแล้วส่ง จับได้ แทง ออกมาทีนึงไม่ผ่านนะครับ
Y ahora tiene Suárez.
จังหวะนี้ล่ะดักไม่ได้
Beckenbauer la ve y decide interceptar.
โอ้ย ดักได้นี่เป็น ประตู นะ
Parece que ambos entrenadores han decidido jugar con mucha calma y defensivos.
โอเค อ่ะแทงตรงนี้มันก็ไม่รอดดิ
Messi.
นายอย่าทำ แบบนี้สิเนี่ยมา
¡Qué buena bola!
ไม่เข้าครับท่านผู้ชม หลวง พ่อ JKR ช่วยไว้ได้อีก
¡Qué buena tajada del guardameta!
No lo puede creer.
ครั้งนะฮะ
El remate fue soberbio, pero lo del portero es para ponerse de pie.
โอ้ ไม่ใช่ย่อยนะ ครับผม โอเคเป็นลูกเตะมุมครับผม
Tendrán tiro de esquina, será el primero del partido.
เปิดเข้ามามงสกัดไว้ได้นะครับ
Intenta alejarla de la zona de peligro.
แต่ บอลยังเป็นของเขาอยู่ที่เมสซี่เมสซี่ double touch ไปหนึ่ง จังหวะ
No, se la quitaron. ¡Qué buena jugada!
เราสวนดิ รออะไรอ่ะ
Una jugada habilidosa, rápida y hasta escurridiza, pero la defensa encontró, por supuesto, la respuesta para resolver la situación.
ขึ้นมา ดิเติมหน่อย เติม หน่อยเติมหน่อย มันไม่มา โอเค บอลเป็นของเขาอีกตายแน่จังหวะนี้ตายห่าแน่ท่านผู้ชมโดนยิงเล่าเรียบร้อยครับ
Intercepta y se queda con la pelota. Excelente anticipo. ¡Arremete hacia adelante!
โอ้
¡Gol! ¡Qué golazo, madre mía!
ไม่ มีหน้าเลยกู ลมเมนิเก้นะฮะ ตัดไป1ประตูนาทีที่
¡De Manchester United!
31ครับผม แทงหลุดไงตะกี้อ่ะ
Manchester United anotó el primer gol.
ไอ้ดำไม่ช่วยกูเลย
Una exquisitez de jugada, la hizo solito.
ภาพช้านะฮะ จังหวะนี้เมสซี่เอา
No se escatimó nada en esa jugada.
แทงมา ให้ลุมเมนิเก้แล้วเบียดไม่
Se vieron rápidos para penetrar al área y en cuanto a su remate, bueno, ¿qué más se puede pedir?
ได้อะ มัน แข็ง ว่ะตัวนี้
Podría estar haciéndolo todo el día.
เราต้องเอาว่ะ
Manchester United se pone adelante.
โอเค
Cada vez que lo exigen, cada vez que responde.
ซิโก้ ลงมาเร็วดิ
El equipo lo necesita y ahí aparece.
double touch ที นึงปั่นจังหวะนี้ โอ้โห
¡Gol!
double touch ไม่เข้าว่ะ
Una parada sensacional.
ยิงแล้วมัน เซฟได้
El arquero volvió a exhibir sus grandísimas habilidades para atajar.
มันจับได้แหละมันเบากัน ไปว่ะนาย รอบหน้าเอาหนักๆนะ
Luis Suárez.
เขาเริ่มกลัวแล้ว เริ่ม กลัวแล้วไปดิเบคแฮม
No pueden relajarse o podrían voltearles el partido.
แทงจังหวะนี้ไม่ ผ่าน
No vale la pena correr ese riesgo.
ซิโก้อีกทีนึง
¡Atención, la tiene Zico!
Ahora Zico.
ของบอลไม่ได้วะท่านผู้ชม
La recupera.
หลุดเปล่าหลุดแล้วจังหวะนี้ด้านซ้ายเนมาแทงให้เฮ้ยมันหลุดง่ายจังอะ
Lampard. El balón va en profundidad. Bajo le puede pegar. ¡Claro! ¡Gol! ¡Gol!
ไม่อยากพูดอะ เกมนี้แพ้ก็อารมณ์นะ ไม่พูดเยอะ โอ้ยหนอ
¡De Rummenigge! ¡Una maravilla!
ต้องซักประตูดิ
Y en cuestión de minutos anotan una vez más.
เคซิโก้ ให้ที่เบคแฮม
Doloroso, realmente doloroso.
โอ๊ต ยิงไกลจังหวะ นี้
Por lo menos.
เรียบร้อยโอ้
¡Gol! ¡Gol!
เข้าได้ไงอ่ะ คิดว่าไม่เข้านะ
¡Un fierrazo espectacular!
โอ้
¡Ese fue un golazo absoluto!
ขอให้ดูภาพช้าเปล่าสวยมาก เลยท่านผู้ชมหลอด
Un gol en estas características y en este minuto
ม่วงเกือบครึ่งสนามอ่ะ
verdaderamente es fantástico.
ให้ดูเปล่าโอเคเขาให้ดู
Eso es lo que buscaba.
เนี่ยยิงเลย โอ้โหหักมุม
Eso es lo que buscaba.
เข้าเกือบ
No tenía a nadie por delante, así que este futbolista decidió lucirse.
เข้าสามเหลี่ยม เลยนะ จัดเลยโอ้โหเบคแฮมว่ะ สุดจัดประตัดบอก
Ahora la diferencia es de un gol solamente.
เอาเรื่อง
Esta anotación modifica totalmente el partido.
โอเคมาเริ่มกันไหมจะจบครึ่ง แรกนะครับ
Momento de ir por el empate.
แต่ว่าทด3 นาทีเบคแฮม
Costa curta.
ดักได้ ป่ะมันจะถ่วงให้หมดเวลาดักได้บอลออกหมดเวลาครับจบครึ่งแรกไปครับ
No queda mucho tiempo. Se anticipa la
นำไปที่ 2-1
Acaba el primer tiempo. Ha pasado rápido con ambos equipos compitiendo en calidad y buen juego, señor García.
แต่ประตูตะกี้สวยมาก นะฮะ เบคแฮม ทำได้ดีมาก เลยจ้าพ่อหนุ่ม
Bueno, pues esos fueron los primeros 45 minutos y fueron bastante cumplidores.
มีตัวไหนที่เปลี่ยนได้บ้าง โซเลสน่า
No hubo falta de acción ni hay puntos debatibles sobre ninguno de los dos equipos, que nos regalaron tres tantos.
จะ หอบแดก ละ เชฟเชนโก้มา
Para muchos, un reflejo del esfuerzo de cada uno de los bandos.
ขอเนมมา เปล่า
El marcador está 2-1 y los equipos cesarán sus hostilidades, aunque sea por unos minutos.
แต่อยากเอาตัว นี้ไว้อะ เปลี่ยนปีกแล้ว กัน
El partido se mantiene en una situación delicada.
โอเค
Si nos basamos en los primeros 45 minutos, entonces podemos esperar una o dos sorpresas más,
ให้เมสซี่ลงมาปั่น สลับ เบคแฮม ไปปีกซ้ายนะ ฮะ
que sería lo más apropiado.
เราต้องตีเสมอให้ได้นะครับท่านผู้ชม
Vámonos con la segunda parte de este encuentro.
ต้องเซต บอลดีๆนะดัก ได้อีกแล้ว
En estas circunstancias hay que buscar la manera de ajustar el equilibrio de tu equipo lo antes posible.
เขาบุกมาด้านขวานะฮะเมส
Necesitas volver a conectarte en el partido y hacer lo posible porque no te sigan haciendo daño.
ซี่ว่าไง ไม่ผ่านนะครับ จังหวะนี้ ไปแล้วมึงไม่วิ่งอ่ะโอ้ยลุงไม่ได้แก้แทงแต่ไม่ผ่านหรอกกูรู้
Rummenigge.
ไป
Messi.
หยอดเอา
Ah, qué bien la interceptó.
โอเค แต่ไม่ผ่านไง
Aquí está Neymar.
โดนยิงเปล่าไม่โดนยิงครับผมถึงจังหวะเราสวน
Rummenigge. Shevchenko.
รอ ไปดินายไปดิ
Beckham.
จะแทงอ่ะไปดิ
Busca el hueco.
Shevchenko.
เบคแฮมไม่ได้ปั่นหรอกโอ้ยเนาะ
¡Ahí la tiene! Se le quedan mirando al árbitro, pero les dice que sigan jugando.
เฮ้ยหู ฟังเป็นไรนะ โอเคเขาสวนมาจังหวะนี้ลุมเมเนเก้มึงจะรอดอีกเหรอมึงไม่รอดหรอกนั่นไง
Balón filtrado. Ahora Rummenigge. No es fácil de engañar.
เจ็บปะล่ะ sorry นะ เพื่อน
Bueno, parece que tuvo un lapsus momentáneo y se quedó corto de miras, porque tenía opciones a su alrededor y decidió poner la cabeza.
บุก แรงอ่ะ เฮ้ย วางอีกแล้ ว ดีที่เขาจับไม่ได้นะผู้ชมไม่งั้นเป็นประตูแน่
El balón le llega.
ไปเปิดอาโน
Alexander Arnold.
พลาดแล้วเราต้องขึ้นเกม แล้วจังหวะนี้
La tenía muy difícil, pero se salvaron.
ไม่ผ่านนะ ครับท่านผู้ชม
Bueno, el entrenador está mostrando su aprobación por la forma
ทำไม ส่งมัน แปะอย่างเงี้ยเบาจัง เลย
en cómo terminó la jugada.
ขอยาวหน่อยแล้วกัน มองหลังเขาก็ดีเหมือนกันเนี่ย
Decide ir largo.
ไม่ผ่านเว้ย
Filtra el balón.
ต้องมีสักครั้งอ่ะ ตัดให้กูสักทีได้ ขอลูกสวยๆนะเพื่อน
Un pase bien medido.
แทงไม่ผ่าน
Beckenbauer se anticipa bien y lo consigue.
ไปดิมึงอ่ะ โอเค เข้า มากลางครับท่านผู้ชม
¡Ojo con Shevchenko!
เมสซี่ว่าไง
¡Messi!
โอ้ยไม่ผ่าน แต่เขา ก็ยังแทงไม่ผ่าน
Sin duda tiene que continuar así.
อยู่ดี
Pues no les va a quedar otra más que entrar con la guillotina por delante.
เฮ้ย
De eso no existe duda, mi querido.
โอเค บอลเป็นของเราส่งมาจังหวะนี้เบคแฮม ได้ยิงเปล่าอ้อยไม่ได้ยิงเลยท่านผู้ชมง่างยาวเกินไป
Pelota a la izquierda.
นานเกินไป ไม่ใช่ยาวดิ
Y ahora tiene Neymar. Se la consiguió arrancar de los pies.
เอาเบคแฮมอีกที
Beckham.
ยิงจังหวะนี้เอ้ย
Esta les va a costar muy caro.
ไม่ ได้ฮะ
No creo que yo deba recordarle la oportunidad que se acaba de comer. Su mirada lo dice todo.
โอ้ย โอ้ยเฮ้ยเนย์มาร์จะแบบ double touch หลุดตีนมา เดี๋ยวแทงมาที่เบคแฮม
Beckham.
เมสซี่หลอดม่วงไม่ได้ครับผม
Mantén la calma y sigue adelante.
ไม่ เวลามัน 80 กว่าแล้วนะนาย
Así es como funciona esto.
โอเคบอลออกไปเป็นของเรา
Salió y el saque lateral.
เมสซี่ไม่ได้วะ อ่ะเซตบอลดีๆเอาอีกหนึ่งประตูอย่างน้อยก็ ตีเสมอ อะ
Doctor, ¿cree usted que puedan llevarse este partido? Parece que no hay chance.
มาดิ
Ya no importa si te liquidan al contraataque o si te meten otro gol.
เติมเร็วดิเปิดดิได้หมงเปล่าเรียบร้อยไปจังหวะนี้โอ้โหยังปัดได้นะ
Logra despejarla.
เฮ้ย
Se les acaba el tiempo, señores.
เอาแล้
Deben trabajar alrededor de la pelota.
วตายได้ กูใครว่าทำไม speed เร็วจัง
Y ahora ¡disparo! ¡Gol! ¡Espectacular, señoras y señores! ¡Impresionante anotación! Y dan otro golpe de autoridad. Ampliaron su ventaja y la afición se hace presente. ¡Qué gol tan magistral! Digno de un genio.
¿Cómo se atreven a dudar de mí?
ตายแล้วโก้
Es más o menos lo que les está diciendo a sus compañeros de equipo.
ไม่มีข้ออ้างอ่ะ แพ้แล้วเกมนี้ อย่างไรเพื่อนกดต่อดิกูรู้ว่าแพ้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนตัว เปลี่ยนก็เปลี่ยนดีวะเผื่อได้สักประตู โอเค แรงลบ แถมไอ้ ใครหามเอ้ย เหลือกี่นาทีวะ
Substitution on the field. Number 20.
เหลือแค่ 3 นาทีเอง
Ambos equipos aprovechan la oportunidad para llamar refuerzos a sus bancas y hacer cambios.
โอ้ ทันบอ กว่า สักประตูหนึ่งอะ
El partido ya está liquidado.
แล้วกูเล่นไก่อย่างนี้ไม่จะทันเหรอ น่ะ
¡Ahí se va!
เอลิซวูด
Neymar. Coming on the field.
ทดเพิ่มอีก2 นาทีหมดแล้วมั้ง เปิดบอลไปก็หมดเวลาแล้วโอ้ย
Y esto es todo. El silbatazo final ha llegado. Al final no hay alegría. No por la falta de intención ni por dejar de correr.
จบเกม ไปนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่า
Tan solo fue derrotado por el equipo que estaba mejor preparado el día de hoy.
ฟู ตำนานไม่ไหว ว่ะเจอทีมโหดเกิน ไป แต่ว่า
Sus pensamientos finales, doctor.
เราก็ไม่ได้น้อยหน้านะ
Tell you that we're
Nunca entendí a qué estaba jugando este equipo.
ต่อไป 2 ป่ะ
heavy after the
No sé si el entrenador no logró comunicar su idea o no jugaron con los hombres adecuados.
เดี๋ยวคลิปหน้าแล้ว กันคลิปนี้ขอบายก่อน ขอไปฝึกต่อก่อน เพราะว่าวันนี้ ไม่รู้เป็นไรเก่งๆอ่ะโอ้โห
Se veían completamente.
สำหรับใครชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ คลิปหน้าเราจะมา อีกคลิปหนึ่ง ให้มันได้ อันนี้ก็ถือว่า โอเค แต่ว่าเราเล่นไม่เข้ามือวันนี้ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันเกมต่อไปนะฮะ บ๊ายบาย